สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม คุณได้ Ace of Pentacles กลับหัวส่วนเขาเป็น ห้า เหรียญ ความสัมพันธ์นะคะ จะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าวันนี้พลังงานแฟนนะก็คือเขาพร้อมจะปรับตัว พร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะ ไปกับคุณแก้ไขปัญหาที่คุณสองคนอาจจะเคยมีนะคะ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ตัวคุณอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เนาะไพ่ Ace of Pentacles เนี่ยยังขึ้นมาแบบกลับหัวนะคะ ยังรู้สึกไม่มั่นคงเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะดีขึ้นนะคะ เพราะมันจะมีการ take action นะคะของฝ่ายแฟนนะ อาจจะมีการง้อกันนะคะ หรือว่าการปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ก็จะทำให้มีความสุขมากขึ้น มีไพ่ Express Your Love ด้วย น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ได้บอกรักกันนะคะ หรือว่าแสดงความรักนะ ในแบบใดแบบหนึ่งนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเขามาง้อมองว่าให้โอกาสได้นะคะ คราวนี้เขาตั้งใจที่จะไปกับคุณต่อแบบยาวๆนะคะ